สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็สิพามาเฮ็ดปลานิลทอดลุยสวนนะจ๊ะ ลุยสวนมะม่วงแบบจุกๆฉ่ำๆไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะ เฮาก็สิมาทอดปลานิลของเฮาก่อนเด้อ คำถามคือทอดปลานิลยังไงไม่ให้ติดกระทะ ก็ทอดใส่หม้อแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็หยอกเด้อจ้า เฮาก็ทอดไฟกลางนะคะ อย่าทอดไฟแรงเนาะ พอปลาสุกดีแล้วเราค่อยกลับด้านเด้อจ้า บ่ต้องพลิกปลาดูเด้อ มันสิเละ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาซอยตะไคร้ หอมแดง กระเทียม เป็นเครื่องปรุงเด้อจ้า เครื่องยำของเรานะคะ พริกสดด้วยเนาะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย ผงนัว เกลือ แล้วก็น้ำตาลเคี่ยวนะคะ เป็นน้ำปลาเคี่ยวกับน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมะขามเปียกเด้อจ้า รสหวานกลมกล่อมนะคะ แล้วก็บีบบักนาวลงไปเด้อจ้า ปรุงรสชาติให้มันเข้มข้น อันนี้ก็สิใส่พริกเผาเด้อจ้า มีจักหน่อยนึงถึงนึงอะ ใส่พอให้มีรสชาติที่มันเหลือๆติดก้นขวดก็เลยใส่ลงไปจ้า แล้วก็ใส่บักม่วงซอยเด้อจ้า ที่เรายำแล้วเนาะ แล้วก็ปรุงรสชาตินะคะ ให้เข้มข้นถูกใจถูกปากตัวเองเด้อ อันนี้ก็สิบ่เฮ็ดเผ็ดหลาย เพราะว่าลูกสาวกินเผ็ดบ่ได้ แล้วบัดนี้เจ้าของก็กินเผ็ดมาหลายมื้อติดต่อกันแล้ว ก็ทำเผ็ดพอหน่อยๆ พอให้ได้รู้สึกสบายปากนะคะ อร่อยปากลำบากตูดนะคะ <laughs> อ่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้ว ทอดปลาเสร็จแล้วเด้อจ้า เฮาก็สิมาราดด้วยยำมะม่วงของเรานะคะ ดูสิคะ สีสันก็สีสันบ่จัดจ้านปานใดจ้า เพราะว่าบ่เฮ็ดเผ็ดบ่ได้บ่เนาะ โอ้ย เว้าลิ้นรัวละบาดนี้ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ราดลงไปแบบฉ่ำๆเลยเด้อจ้า โรยด้วยถั่วลิสงอบนะคะ ไม่ได้ทุไม่ได้คั่วค่ะ เว้าผิดอีกละ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาโรยด้วยใบสะระแหน่ต้นนะจ๊ะ อันนี้สะระแหน่ต้นอันนี้ก็คือมันสิบ่คือกับสะระแหน่ทั่วไปนะจ๊ะ ได้มาจากคุณยายไพจ้ะ ลาวขายก๋วยเตี๋ยวแล้วบัดนี้เสร็จแล้วมันเหลือเนาะ ลาวก็เลยให้เอามากิน บัดนี้ก็เลยลองไปเหน็บปลูกเบิ่งบัดนี้ เออ มันเลยติดเป็นกอเป็นพุ่มเลยงามๆ แล้วก็หอมแซ่บพร้อม เบิ่งดูพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า สูตรนี้ก็เอาไปลองทำกันดูได้นะคะ อร่อยเด็ดเวอร์ ลูกสาวฉันก็จกข้าวเหนียวจ้ำเลยเด้อจ้า ส่วนลูกสาวอีกผู้หนึ่ง คนกลางก็กินกับข้าวสวยค่ะ ส่วนตัวอีแม่นั้นก็กินเล่นเด้อจ้า กินแบบอย่างใหญ่โตมโหฬารเลยเด้อจ้า ก่อนเข้าห้องนอนนะคะ ก็เข้าห้องน้ำไปสามรอบแล้วเด้อ เป็นยาระบายอย่างดี จักแม่นส้มอีหยังแน่